สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ทรุด ยี่สิบ ปีที่รอ ยี่สิบ ปีที่รอคอย แม่ทรุดร่ำไห้ สาวกตัญญูพาไปดูที่ ก่อนได้รู้ความจริง หัวอกแม่ถึงกับทรุดกองกับพื้น ยี่สิบ ปีที่รอคอย แม่ทรุดร่ำไห้ ลูกสาวพาไปดูที่ ได้รู้ความจริง ลูกสาวสุดกตัญญู จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง มีการโพสต์คลิป ซื้อโฉนดที่ดินให้กับแม่ พร้อมบอกว่า ขายไป ยี่สิบ ปี เพราะหนี้สิน วันนี้ลูกเอาคืนมาให้แม่แล้วนะ ด้วยความรักและตั้งใจ แฮชแท็ก ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย แฮชแท็ก ดูกี่ครั้งก็มีความสุข สร้างความประทับใจ วันเดียว ยอดวิวทะลุ สาม ล้านวิว นางสาวเพ็ญนภาผู้โพสต์คลิปเปิดเผยว่า ได้ซื้อที่ดินดังกล่าว สามไร่หนึ่งงาน พร้อมซื้อที่ดินใกล้เคียงเพิ่มอีกหนึ่งไร่ รวม สี่ไร่หนึ่งงาน ซึ่งเป็นที่ดินที่แม่ได้รับมรดกมา ที่ดินอยู่ที่อำเภอชำนิบุรีรัมย์ แม่ขายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพื่อนำเงินมาเลี้ยงลูก สี่ คนจนโต สมัยนั้นขายไปเพียง สองหมื่น บาท ที่ดินถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆ ทุกครั้งที่แม่ผ่านที่ดินดังกล่าว จะเห็นมองที่ดินจนสุดสายตา เหมือนอยากได้ที่ดินกลับมา จึงได้เก็บเงินซื้อที่ดินดังกล่าวกลับมาในราคา หกแสน บาท เหตุการณ์ในคลิปได้นำโฉนดที่ดินและพวงมาลัยดาวเรืองมาให้แม่ ตอนแรกแม่งงอย่างที่เห็น สุดท้ายบอกเป็นที่ดินที่แม่อยากได้ ลูกเอาคืนมาให้แม่แล้ว แม่ก็ทรุดลงกับพื้นแบบที่เห็น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ